นี้ตอนนี้ก็อยากจะพูดถึงข้อสังเกตทั่วๆไป เมื่อกี้นี้บอกแล้วบอกว่า ตอนกายานุปัสสนานั้น ถ้ากับว่าท่านเนี่ยได้ให้เราพิจารณาดู ชีวิตในส่วนร่างกายของเราเนี่ยทั่วตลอดทั้งหมด ทีนี้มาครบสติปัฏฐานสี่ เวทนา จิตตาธรรมาเนี่ย ก็เป็นการที่ ตรวจพิจารณาชีวิตนั้นต่อไปอีกจากกายไปจนถึงทุกส่วนของชีวิตหมดเลย คราวนี้ก็คือว่าดูกายทั้งหมดแล้วลึกลงไปถึงเวทนาที่เนื่องกับกายนั้น แล้วก็ตามเข้าไปถึงจิตใจแล้วก็ตามเข้าไปดูในจิตสิ่งที่อยู่ในจิตก็คือธรรมะ พอถึงขั้นนี้ก็เป็นอันว่าหมดสิ้นทุกส่วนทุกด้านทุกชั้นทุกระดับของชีวิตแล้ว นี่แหละที่ว่าเรารู้จักชีวิตจิตใจของเราเองทั้งหมดเนี่ยรู้อย่างนี้ อาตมาจะยกตัวอย่างที่ว่า ทำไมเราดูหมดที่จริงสี่อย่างนี้มันเนื่องกัน มันเป็นไปโดยที่ว่าต่อกันไปเลยแล้วดูแล้วถ้าตามไปเนี่ยเราจะเห็นชีวิตหมดทุกด้านเช่นว่าเราดูการเคลื่อนไหวของร่างกาย ดูกายเคลื่อนไหวไปจะทำอะไรสักอย่างกายเคลื่อนไหวไป พอกายเคลื่อนไหวเราก็มีกายานุปัสสนา รู้ชัดในการเคลื่อนไหวนั้นมีสัมปชัญญะมีสติ ทีนี้ในเมื่อเราเคลื่อนไหวนั้นก็จะมีความรู้สึกเป็นเวทนาเกิดขึ้น บางครั้งจะมีความรู้สึกเป็นสุขสบาย พอสุขเวทนาเกิดขึ้นนี่เราก็ตามดูรู้ทันเวทนาที่เป็นสุขนั้น พอเราเกิดความสุข มีความสุขสบายเกิดขึ้นในร่างกายนั้นจิตใจของเรามีสภาพเป็นอย่างไร จิตใจของเราอาจจะเกิดความพอใจเกิดความชอบใจขึ้นมา พอเกิดความชอบใจเราก็ดูสภาพจิตของเราว่าอ๋อจิตของเราขณะนี้เป็นจิตที่มีโลภะมีความชอบใจเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ พอดูสภาพจิตใจของเราว่าจิตใจของเราเป็นอย่างนี้แล้ว ลึกเข้าไปขั้นคืออะไรก็ไปดูไอ้ตัวความชอบใจไม่ชอบใจในใจของเรานั่นอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ให้สังเกตดูความแตกต่างเมื่อกี้นี้ดูจิตใจ ก็คือดูสภาพจิตใจว่าจิตใจนี้ไม่ชอบใจมีความไม่ชอบใจ ทีนี้อีกทีอีกชั้นหนึ่งก็ไปดูตัวความชอบใจที่อยู่ในใจของตัวเอง ไอ้ตัวความชอบใจนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ยกตัวอย่างเช่นใจเวลานั้นมีโทสะ จิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะ การที่รู้ว่าจิตมีโทสะนั่นคือเป็นจิตตานุปัสสนารู้เท่าทันจิต ทีนี้เราตามเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็คือไปดูตัวโทสะในใจนั้น การที่ดูตัวโทสะในใจนั้นคือธรรมานุปัสสนาเพราะว่าโทสะนั้นเป็นตัวธรรมะ อันนี้ก็เท่ากับว่า เวลาดูสติปัฏฐานเนี่ยเราสามารถดูเป็นลำดับไป จากเรื่องเดียวกันเนี่ยตลอดจะเห็น สติปัฏฐานครบทั้งสี่ชั้นทีเดียว มองลึกลงไปลึกลงไปเห็นเป็นลำดับเนื่องกันลงไปตั้งแต่กายานุปัสสนา ไปจนถึงธรรมานุปัสสนาเป็นวันว่าจบทีเดียว อันนี้ ก็จะมีข้อสังเกตเพิ่มอีกว่าการที่ท่านวางจากกายานุปัสสนา ไปเป็นเวทนาจิตตาจนถึงธรรมานุปัสสนาเนี่ย เป็นการที่ทำให้เราเห็นได้ว่าระบบของสติปัฏฐานเนี่ยเริ่มจากสมถะไป คือเริ่มจากกายานุปัสสนากำหนดตั้งแต่ลมหายใจเข้าออก การที่กำหนดการหายใจเข้าออก ก็เป็นการที่ว่า เป็นการเริ่มจากสมถะโดยทำจิตให้เป็นสมาธิก่อนแล้วก็เข้าสู่วิปัสสนาเพราะฉะนั้นระบบสมถะนี้ เป็นลำดับที่เริ่มจากสมถะไปหาวิปัสสนา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานนี้เป็นเรื่องของความเป็นลำดับต่อเนื่อง ทั้งในแง่ที่ว่าจากสมถะไปสู่วิปัสสนา และในแง่ที่ว่าจากหยาบไปหาละเอียด ถ้าเรามองดูอีกแง่หนึ่ง ก็คือว่าพร้อมกับการที่ว่าจากสมถะไปสู่วิปัสสนานี่ก็คือจากหยาบไปสู่ละเอียดด้วย จากร่างกายที่เป็นส่วนหยาบไปหาเวทนาจิตธรรมะซึ่งละเอียดอ่อนลงไปตามลำดับ ต่อไปอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่า เรื่องแยกระหว่างจิตตานุปัสสนากับธรรมานุปัสสนา ขอย้ำอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว อาตมาก็อยากให้ชัดเจน ก็เลยตั้งเป็นข้อสังเกตแยกออกมาต่างหากว่า จิตตานุปัสสนานั้นดูภาวะหรือสภาพจิต ที่มี ความชอบความชังมีกุศลอกุศลธรรมอยู่ข้างในดูภาวะจิตนั้นสภาพจิตนั้น ที่มีความชอบชังเป็นต้นมีอกุศลกุศล นั้นอย่างหนึ่งแต่ทีนี้ ธรรมานุปัสสนานั้น ไม่อย่างนั้นดูธรรมะที่อยู่ในจิตอีกทีหนึ่ง คือดูกุศลธรรมอกุศลธรรมหรือดูความชอบความชังอะไรความดีความชั่วที่มันอยู่ในจิตนั้น เนี่ยสองตอนถ้าแยกกันได้แล้วก็จะรู้เข้าใจจิตตานุปัสสนากับธรรมานุปัสสนาซึ่งมันก็บางทีก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละ ดูสภาพจิตกลายเป็นจิตตานุปัสสนา ดูสิ่งที่อยู่ในจิตนั้นก็เป็นธรรมานุปัสสนาไป เพราะนั้นธรรมานุปัสสนาเนี่ยก็เป็นการลงลึกไปอีกตอนแรกเราดูสภาพจิตเสร็จแล้วเราก็ ลงไปหาว่าในไอ้สิ่งที่อยู่ในจิตใจของเรานั้นมันคืออะไรมันเป็นอย่างไร เราก็จะรู้เข้าใจหมด ก็แปลว่า เรื่องของสติปัฏฐานนี้ก็เป็นการที่ว่าเป็นการมารู้จักตัวเองรู้จักชีวิตของตนเอง อย่างที่กล่าวเบื้องต้นแล้วว่าทั้งสัมผัสกับมันและรู้จักมันด้วย เราสัมผัสจิตใจของเราแล้วแล้วเรายังได้รู้จักชีวิตจิตใจของเราด้วย อันนี้เป็นแง่หนึ่ง แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งล่ะ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งมันเป็นการเอาชีวิตของตัวเองหรือส่วนต่างๆของชีวิตที่เรามีอยู่กับตัวเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ อ้าว เมื่อกี้นี้เรามารู้จักตัวเอง แต่พร้อมกับการรู้จักตัวเองนั้นเราเอาชีวิตของเราเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วย มาใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างไร ก็คือเป็นการใช้ประโยชน์ชีวิตของเราในการที่จะไปบรรลุธรรม ชีวิตของเราเองนี่เรามาเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ในการที่จะทำให้เกิดปัญญา ทำให้เกิดการบรรลุธรรมจนกระทั่งถึงบรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลก็ได้ หรือแม้แต่ว่าเราจะมองง่ายๆว่าเป็นการใช้ชีวิตของตนเองนี้ เป็นเครื่องมือหรือเป็นฐานในการพัฒนาตนเองของเราก็ได้ อันนี้ก็เป็นแง่มุมในการมองเรื่องสติปัฏฐาน เอาแล้วอาตมาก็ขอผ่านไป